ก็จริงๆเนี่ยไม่ควรจะไปทำแบบนั้นเลยครับโอ้โหมีการเปิดเผยภาพที่อินยิโก มาร์ติเนสกองหลังของบาร์ซ่าไปถุยน้ำลายใส่อาเซบี้นะครับ มีการเปิดเผยภาพว่าอินยิโก มาร์ติเนสกองหลังของบาร์เซโลนาถุยน้ำลายใส่ฟรานเซสโก อาเซเบ้กองหลังของอินเตอร์มิลานก่อนจะลุกลามกลายเป็นเหตุชุลมุนช่วงก่อนจบครึ่งแรกเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ถือว่าเป็นประเด็นพอสมควรนะ ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับกลับมาที่ซานซิโร่อีกครั้งหลังจากที่เกมเล็กแรกครับจบไปแบบกินกันไม่ลงเสมอกันไป3-3แต่มาเกมนี้อินเตอร์ใช้เวลาไม่นานในการออกนำไปก่อนโดยลูกทีมของซิโมเน่ อินซากิได้ประตูขึ้นนำจากเลาตาโร มาร์ติเนสนาทีที่21ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูจังหวะที่เหมือนอินจิโก้ มาร์ติเนสครับจะถุยน้ำลายใส่ทางด้านของฟรานเชสโก อาเซบีกันหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะลองดูนะฮะ เนี่ยลองดูนะ ชวะแน่ไหมโอ้โหก็ถือว่า เกิดเหตุเลยหลังจากนั้นนะครับ ในขณะที่ผู้ชมทางบ้านกำลังรับชมภาพรีเพลย์การฟาวล์แต่เมื่อตัดภาพกลับมาที่การถ่ายทอดสดดูเหมือนว่าอุณหภูมิในสนามเนี่ยได้พุ่งสูงปรี๊ดอย่างผิดสังเกตนะครับ นักเตะของทั้งสองฝ่ายต่างโต้เถียงกับผู้ตัดสินอย่างซิมอนมาซิเนียกนะครับโดยผู้บรรยายเนี่ย เขาบรรยายถึงความเป็นไปได้ที่ VR จะเข้ามาแทรกแซงอีกครั้งเพื่อแจกใบแดงโดยตรงก่อนจะปล่อยผ่านเหตุความวุ่นวายในครั้งนี้ครับ แต่ภายหลังจบเกมครับในขณะที่นักเตะทั้ง22คนยังอยู่ที่สนามหลังจากจบเกมด้วยสกอร์ 4-3 มันก็มี footage ใหม่ที่เผยเห็นว่าอินยิโก มาร์ติเนสครับได้ถุยน้ำลายใส่คู่แข่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานหลังจากที่พวกเขาได้จุดโทษ ภาพจากซานซิโร่ครับได้เผยเห็นว่าอาเซบี้พยายามแจ้งกับมาซิเนียกโดยมีกลุ่มนักเตะบาร์ซ่าอยู่รายล้อมเขา ก็คือตามภาพนะครับว่ารายล้อมเขาอยู่ตรงนั้นอยู่ คลิปวิดีโอจากในสนามช่วยให้เห็นเรื่องราวได้อย่างชัดเจนหลังปรากฏภาพว่าอินดิโก มาร์ติเนสครับถุยน้ำลายใส่อาเซบี้ขณะที่นักเตะชาวอิตาลีวิ่งผ่านหน้าเขาไปในกรอบเขตโทษนะครับ ก็ฉะนั้นของอาเซบี้กำลังวิ่งเข้าไปอินดิโก มาร์ติเนสก็ถุยเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นของเวนรูนี่ก็ได้กล่าวกับ Amazon Prime ครับพูดถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยเน้นย้ำว่าหากพบว่ามาร์ติเนสถุยน้ำลายใส่คู่แข่งจริงฉะนั้นของยูฟ่าควรเข้าแทรกแซงทันทีนะครับ ฉะนั้นของตำนานแมนยูอย่างเวนรูนี่บอกว่า คุณคงไม่อยากเห็นเรื่องแบบนี้ในเกมฟุตบอลหรือในกีฬาอื่นหรอกนะ ถ้าหากเขาถุยน้ำลายใส่จริงเขาควรได้รับโทษที่เขาสมควรได้รับ เช่นเดียวกับแดเนียล สเตอร์ริดอีกหนึ่งกูรูกล่าวเสริมเขาบอกว่า ถูกต้องที่สุดหากเขาทำแบบนั้นจริงนะเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยมันไม่จำเป็นเลยเราจะปล่อยให้ผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ตรวจสอบว่าเขาทำจริงหรือไม่นะครับ ไม่ควรจะทำนะครับมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นจากนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้วนะครับในการถุยน้ำลายใส่คู่แข่งแบบนี้นะครับ มันสื่อได้หลายอย่างมากๆนะ ฉะนั้นของลามิน ยามาลนะครับขอโทษแฟนบอลบาร์ซ่าทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปไม่ถึงฝั่งฝันลั่นยังมีเอลกลาซิโกรออยู่นะครับเดี๋ยวจะ move on หลังเกมครับ วัยรุ่นยะลาอย่างลามินยามาลนะครับโพสต์ข้อความขอโทษแฟนบอลหลังจากที่บาร์ซ่าต้องตกรอบแบบเจ็บปวดในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนะครับ ยามาลที่ฟอร์มโดดเด่นมาทั้ง2นัดรู้สึกเสียใจนะสุดๆเลยกับการตกรอบครั้งนี้หลังจากจบเกมเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมขอโทษเหล่าแฟนๆ ก็บอกว่า พวกเราทุ่มเททุกอย่างแล้วปีนี้มันยังไม่ใช่แต่เราจะกลับมาแน่นอนอย่าสงสัยในตัวเราเลยกูเลพวกเราจะไม่หยุดจนกว่าจะพาสโมสรนี้กลับไปอยู่ในที่ที่สมควรอยู่ บนจุดสูงสุดผมสัญญาว่าจะพามันกลับมาที่บาร์เซโลนาและเราจะไม่หยุดจนกว่าจะทำมันได้ จากนั้นเขาก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่า แต่วันอาทิตย์นี้คืออีกหนึ่งนัดชิงและเราต้องรวมใจกันอีกครั้ง วิซาเอลบาซา ตอนนี้ครับบาซ่ายังครองจ่าฝูงของลาลิก้าอยู่และเกมสุดสำคัญก็คือเรอัลมาดริด จะมาถึงแล้วในวันอาทิตย์นี้ซึ่งจะเป็นตัวชี้ชะตาแชมป์เลยทีเดียวนะครับ เอลกลาซิโก้นะครับที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะ โหดไม่โหดสำหรับบาซ่ากับทางเรอัลมาดริดครับจะประทุจะใส่กันหนักขนาดไหนก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ บอกเลยว่างานนี้มันหยดติ๋งอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูข่าวสารของมาคุสตูรามกันหน่อยครับก็โดนเซลนะครับโอ้โหไปทำอะไรมานะโอ้ย ฉะนั้นของเซดอฟครับสงสัยตูรามไปโดบอะไรถึงฟิตขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นของคาเรนเซดอฟครับนักวิเคราะห์ของ Amazon Prime ครับ ได้เปิดหมวกคารวะมาคุสตูรามกองหน้าอินเตอร์ว่าเป็นตัวกดดันแดนหน้าให้กับทีมอย่างยอดเยี่ยมในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืน ที่ชนะบาซ่านะครับ ตูรามเนี่ยหายจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อลงแข่งได้ตั้งแต่เกมแรกสัปดาห์ก่อนที่เสมอ 3-3 และสามารถส่องตาข่าย1เม็ดจากนั้นได้พักบนซีเรียจึงค่อยมาหวนเล่นอีกนัดเนี่ยอีกทีหนึ่ง แม้รายชื่อทำประตูหรือแอสซิสต์แต่ถือว่าค้ำกดดันกองหลังคู่แข่งได้ดีจนไม่กล้าดันสูงครับทั้งเก็บบอลพักบอลซื้อเวลาให้กับ เพื่อนๆสอดมาเติมเกมรุกอย่างลงตัวกับแท็กติกนะครับ เห็นเนี่ยครับโอ้โหอดีตกองกลางรุ่นพี่งูใหญ่ต้องขอชื่นชมทางด้านของมาคุสตูรามที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แอบเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พูดถึงมาคุสตูรามครับเราต้องไม่ลืมว่าเขาเพิ่งกลับมาเล่นได้เมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากแค่ซ้อมไปแค่2วัน เมื่อคืนเนี่ยหมอนั่นเล่นเต็ม120นาที ยิ่งวิธีการเล่น15นาทีสุดท้ายของเกมแสดงเห็นถึงพลังพิเศษก้นหีบ พอจบเกมแบบอินเตอร์เป็นทีมที่ผ่านเข้าไปชิงแบบสกอร์รวม 7-6 ก็ถือว่าปิดช่วงเวลาระทึกอารมณ์ไปลงแล้วภาพรวมครึ่งแรกงูใหญ่อย่างหรูครึ่งหลังบาซ่ากลับมาลงสู่เกมแล้วก็สู้อย่างเต็มเปี่ยมมีสปิริตแต่สิ่งที่สร้างความประทับใจแก่ผมคืออินเตอร์ไม่เคยถอดใจนะครับ อันนี้คือการชื่นชมนะครับของคาเรนเซดอฟครับบอกว่าไปโดบอะไรมาถึงฟิตปังฟิตปังเลยสำหรับมาคุสตูรามนะครับ ส่วนจากนั้นของเดเซลดูฟี่เมื่อคืนก็สุดยอดมากนะครับเกินสาธยายจริงมีส่วนร่วม5จาก7ลูกจนกว่าอินเตอร์มิลานเข้าถึงรอบตัดเชือกเนี่ยครับ ฉะนั้นของเดนเซลดูฟี่นะครับวิงแบ็กของอินเตอร์มิลานระบุว่า2เกมในรอบรองชนะเลิศที่ปราบบาซ่าเนี่ย โอ้สร้างความประทับใจให้กับเขาไปอีกนานเท่านานเลยเพราะมีส่วนร่วม5จาก7ประตูของทีมแบบแข่งเกือบครบ210นาทีครับเขาบอกว่า มันคือการแข่งขันที่น่าทึ่งซัดกันรวม13ลูกจาก2เกม ผมภูมิใจกับทีมมากๆเรากำลังจะเข้าชิง2เกมที่ผ่านมาในรอบรองถือว่าผมเล่นได้ดี ก็ทำให้ทุกอย่างเพื่อทีมหมดเลยแล้วตัวเองก็มีความสุขจากนี้จะเผชิญหน้า1หรือ2ทีมคู่แกร่งที่มากที่สุดเราพร้อมปะทะอยากคว้าถ้วยรางวัลนี้2ปีก่อนเราแพ้นัดชิงแพ้แมนซิตี้ 0-1 แต่ก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดมาซีซั่นนี้เราสู้เพื่อบรรลุเป้าหมายก็ไว้วันพุธจะรู้ว่าคู่ชิงเป็นใคร คืนนี้มารื่นเริงให้เต็มที่จากนั้นค่อยปรับโฟกัสสู่เกมถัดไป อินเตอร์ครับลุ้นแชมป์2รายการซีซั่นนี้นอกจากชิงแชมเปี้ยนลีกยังเบียดแย่งสกูเดโต้กับนาโปลีแบบตามหลังจ่าฝูงเนี่ย3แต้มนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อ โอ้โหรอดูคืนนี้ครับหวดกันยับอาร์เซนอลเจอกับเปเชนะครับเตะที่ปาร์คเดอะแพรงรอดูได้เลย ขอบคุณมากครับฝากด้วยสำหรับแฟนตาซี365ครับ add ไลน์ไปที่ @fantasy365 ได้เลยร่วมรุ้นสนุกนะครับสร้างทีมสุดมันลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับผมกับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเลือกนักเตะโดนใจ5คนเหมือนคุณไปยืนจัดทีมอยู่ข้างสนามทีมโดนใจแน่นอนนะครับทีมแฟนตาซีขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักฟังแบบต่อเนื่องฟังกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ